สวัสดีครับอยู่กับช่างรีวิวนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวพามาดูตัวเบรกเกอร์ของเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เดิมทีนะครับจะใช้เป็นตัวเบรกเกอร์ธรรมดานะครับ แบบนี้นะครับจะไม่มีระบบ safety ไม่มีระบบตัดไฟนะครับ แต่ว่าเครื่องทำน้ำอุ่นของเรานะครับจะมีตัว safety breaker อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเพิ่มอีกตัวให้นะครับก็คือตัวเบรกเกอร์ที่ติดไว้ที่หน้าห้องน้ำนะครับเดิมทีเนี่ยใช้เป็นเบรกเกอร์ธรรมดานะครับ เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนใหม่นะครับวิธีการเปลี่ยนเนี่ยก็ไม่ยากนะครับก็ถอดของเก่าของเดิมออกนะครับแล้วก็เอาตัวใหม่มาเปลี่ยนแทนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Safety Breaker นะครับ ยี่สิบ แอมป์แบบตัวนี้นะครับ ยี่สิบ แอมป์เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนมาแทนตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาทำกันเลยนะครับเดี๋ยวถอดออกนะครับสายไฟตัวเก่านะครับตัวใหม่ สายไฟนะครับก็ถอดออกนะครับ แต่อย่าลืมนะครับก่อนที่เราจะทำเนี่ยเราต้องปิดตัว main breaker ของบ้านเราก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวไฟมันจะช็อตนะครับเพราะว่าไฟมันมาเส้นนี้นะครับ line กับ neutral นะครับมาเส้นนี้ ก่อนที่เราจะสับเบรกเกอร์เพื่อที่จะจ่ายไฟไปที่ตัวเครื่องทำน้ำอุ่นของเรานะครับ อย่าลืมนะครับปิด main breaker ของบ้านนะครับก่อนที่เราจะทำนะครับอ่าเรามาเปลี่ยนกันเลยนะครับ ตัวเก่าถอดออกนะครับแล้วก็เอาตัวใหม่ติดตั้งเข้าไปแทนแล้วก็ติดตั้งตัวสายไลน์กับนิวตันนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ติดตั้งตัว Safety Breaker ของเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เปลี่ยนจาก เบรกเกอร์ธรรมดานะครับ เนี่ยเราเปลี่ยนจากเบรกเกอร์ธรรมดานะครับ เป็นตัวเบรกเกอร์ ตัว Safety Breaker นะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ